ฮัลโหลจ้า เห็นหยังบ่จ้า สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผาะค่ะ มาบึงกาฬแล้วได้เห็ดเผาะ วิธีเบิ่งเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายเบิ่งจั่งใดพี่น้อง อันดับแรกเอามาล้าง ล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อุ้ย ล้างเสร็จแล้ว เบิ่งสีค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นความต่างของเห็ดเผาะบ่คะ อันนี้สีขาวกว่านี่คือเห็ดเผาะฝ้ายเด้อค่ะ ผิวคล้ำกว่านี่คือเห็ดเผาะหนังเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งต่างกันเลย เห็นบ่คะ สีของมัน ลักษณะของมันต่างกัน เนี่ยค่ะ เบิ่งบ่ยาก เห็ดเผาะหนังสิแซ่บกว่าเห็ดเผาะฝ้ายเด้อค่ะ เพราะหนังของมันสิหนุบๆค่ะ เวลาเฮากิน แซ่บหลายเด้อ โลละแพงพร้อม มาบึงกาฬจั่งได้กินเด้อค่ะ เพราะว่าเห็ดพวกนี้เนี่ยสิได้มาจากสกลแน่ ได้มาจากเมืองลาวแน่ค่ะ เพิ่นสิเอามาขาย ไปรอตลาดนัดเด้อค่ะ ค่อยได้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ จั่งใดสิเอาไปต้มลวกกินกับแจ่วข่าค่ะ สวัสดีค่ะ